โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานของนางพัชรีรักษาสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม โดยขอนำเสนอประเด็นการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ตามประเด็นต่างๆ ดังนี้ ด้านองค์กรคุณภาพ โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้แผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพ โรงเรียนใช้แนวคิดการบริหารเชิงคุณภาพแบบอิงมาตรฐาน SPDCA และใช้วิธีการบริหารแบบวชิราโมเดล ยึดถือค่านิยม และวัฒนธรรมองค์กร เป็นพลังขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนที่สำคัญ ประกอบด้วย Vision กำหนดวิสัยทัศน์เป็นเป้าหมาย Ability ครูใช้ความสามารถในการดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ Joy ครูและภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน Integration มีการประสานและบูรณาการความร่วมมือในการทำงาน Responsibility ครูมีความรับผิดชอบในการทำงาน Achievement มุ่งผลสำเร็จของงาน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น ขั้นที่ 2 วางแผนกำหนดแนวทางและวิธีการนิเทศที่หลากหลาย ขั้นที่ 3 ดำเนินการสร้างเครื่องมือการนิเทศ ขั้นที่ 4 ดำเนินการปฏิบัติการนิเทศด้านการจัดการเรียนการสอน และงานในหน้าที่พิเศษ สะท้อนผลผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ขั้นที่ 5 มีการประเมินผลและรายงานผล นำข้อเสนอแนะไปปรับปรุง พัฒนาการนิเทศภายในโรงเรียนต่อไป ผลสำเร็จที่เป็นแบบอย่างได้ โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกการส่งเสริมการนิเทศ เพื่อการสร้างความเข้มแข็งของการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ 1. ศึกษาแนวคิดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มีการประชุมชี้แจงแนวทางในการดำเนินงาน 2. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานของสถานศึกษา 3. จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โดยสะท้อนคุณภาพความสำเร็จตามมาตรฐาน สู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 4. ดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา 5. มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา พร้อมมีการติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนา 6. จัดทำรายงานการประเมินตนเอง และนำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ www.vk.ac.th ผลสำเร็จที่เป็นแบบอย่างได้ โล่รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองอันดับหนึ่ง สถานศึกษาที่ดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นเลิศ ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ด้านการคัดเลือกผลงานปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลประกายเพชร โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์ ส่งเสริมให้คณะครูนำผลงานเข้าร่วมการคัดเลือกและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อคัดเลือกผลงานในระดับโรงเรียน มีการประชุมวางแผนการพิจารณาคัดเลือกผลงานตามหลักเกณฑ์การคัดเลือก ประกาศผลการคัดเลือกมอบเกียรติบัตรระดับโรงเรียน ผลสำเร็จที่เป็นแบบอย่างได้ ผลการคัดเลือกผลงานการปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นเลิศ รางวัลประกายเพชร ระดับกลุ่มโรงเรียนบุญวัฒนา ปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วย ประเภทกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง นางพัชรีรักษาสุวรรณ ประเภทครูผู้สอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน 1 รายการ และรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองแดง 3 รายการ รางวัลรองชนะเลิศ 2 รายการ รางวัลชมเชย 4 รายการ รวมทั้งสิ้น 10 รายการ ด้านการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ 1. จะทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และประชุมข้าราชการครู เพื่อนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน 3. จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา เสนอผู้บริหารเพื่อทบทวนและปรับปรุงในปีการศึกษาต่อไป ด้านการบริหารค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน งบเงินอุดหนุนจำนวน 5 รายการ โรงเรียนดำเนินการดังนี้ 1. มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ 2. จัดทำทะเบียนคุมเงินงบประมาณ 3. แต่งตั้งคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย เพื่อขอความเห็นชอบการบริหารค่าใช้จ่าย 4. โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ ด้านการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา Happy Safety School โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ มีโครงสร้างการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center มีการจัดทำแผนและมาตรฐานความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำคู่มือและแนวทางมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ แนวทางการใช้งาน MOE Safety Center และบทบาทหน้าที่ของ SE Operator SE Action ในสถานศึกษา จัดทำโครงการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยประสานความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการคัดกรองสุขภาพจิต และดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยกิจกรรมการแนะแนว ดำเนินการจัดทำโครงการการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2562 ระดับเงิน และประจำปี 2564 ระดับทอง จากเขตตรวจราชการที่ 13 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลเหรียญระดับเงินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา การป้องกันการหลุดจากระบบพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานเฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จัดทำคู่มือแนวปฏิบัติการติดตามนักเรียนขาดเรียน กรณีนักเรียนขาดเรียนเกิน 3 วันติดต่อกัน จะประสานงานกับผู้ปกครองทันที นอกจากนี้จัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ค่ายปลอดศูนย์รมส เพื่อแก้ไขผลการเรียน ด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1. จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหลักสูตรและงานวิชาการสถานศึกษา คณะกรรมการทบทวน และปรับปรุงสูตรสถานศึกษา และคณะกรรมการพัฒนาสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น 2. โรงเรียนมีการทบทวนและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา 3. จัดทำและพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องท่องเที่ยวเพลินใจสุขใจกับของดีวชิรา สอดคล้องกับกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นของดีเมืองโคราช ด้านการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม 1. สอดแทรกสาระการเรียนรู้ตามกรอบหลักสูตรท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองที่ดี เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน รณรงค์การต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผลสำเร็จที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างได้ 1. รางวัลเหรียญทองการประกวดแฟ้มสะสมผลงาน หัวข้อวิถีชีวิตใหม่ของพลเมืองไทย 4.0 ประจำปีงบประมาณ 2564 2. รางวัลระดับเหรียญทอง และรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จากโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีงบประมาณ 2564 3. รางวัลเหรียญเงิน การประกวดคลิปสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านทุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา 4. รางวัลเหรียญทองแดง การประกวดการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในโรงเรียนสุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ด้านการจัดการศึกษาเรียนรวม 1. โรงเรียนดำเนินการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคล ตามแบบประเมินการคัดกรองความพิการ 9 ประเภท ตามที่สพฐ.กำหนด 2. รวบรวมข้อมูลรายงานในระบบเซต 3. จัดการศึกษาให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามศักยภาพและความสามารถ โดยใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน 4. ชี้แจงและทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันดูแลและพัฒนาผู้เรียนให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติ ด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลและการจัดการเรียนรู้ 1. โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล มีโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับการดำเนินงาน มีการกำกับติดตาม โดยนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาโครงการและกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง 2. โรงเรียนมีการจัดการสอน IS Independent Study ในระดับชั้นม.2 และม.5 3. โรงเรียนมีการจัดสอนภาษาต่างประเทศที่ 2 ได้แก่ภาษาจีน ด้านการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning วัดและประเมินผล โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning วัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning เพื่อให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับดังนี้ 1. การจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning 2. โรงเรียนนิเทศ กำกับติดตาม ให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ให้สอดคล้องกับการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ว9 ผลสำเร็จที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างได้ นางสาวชนิดาพรพานิคม รางวัลชมเชยโรงเรียนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ปีการศึกษา 2564 ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริม พัฒนาการจัดการเรียนรู้นักเรียนทุกระดับ เพื่อให้นักเรียนได้ก้าวทัน และเรียนรู้จากสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลสำเร็จที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างได้ 1. นายอดิศักดิ์สร้อยสูงเนิน รางวัลยอดเยี่ยม ครูผู้สอนที่ได้รับรางวัลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่ 4 เทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. นายสุริยะโสช้าง รางวัลยอดเยี่ยม จากโครงการสร้างสรรค์สื่อวิทย์สนุกคิดน่าเรียนรู้ โรงเรียน Mathayom Vajiralongkorn Wararam บริหารจัดการศึกษาร่วมกันโดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา วชิราโมเดล มุ่งสู่วิสัยทัศน์เดียวกัน คือสร้างคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง